อดทนไว้นะครับ ปัญหาทุกอย่างกำลังจะจบ
เฮ้ยแดนเข็มหอมเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยคุณ
แกสัญญาว่าจะดูแลน้องสาวฉันแล้วนี่อะไรยายเข็มเกือบตายเพราะนายไม่มีปัญญาปกป้อง
มันไม่ใช่ความผิดของไอ้แดนนะคุณ
ถ้าฉันอยู่ด้วย ยายเข็มจะไม่เจ็บหนักแบบนี้
มีสติหน่อยสิคุณไอ้แดนมันช่วยคุณเข็มนะคุณต้องขอบใจมันไม่ใช่มาอาละวาดโวยวายแบบนี้ มานี่หยุดหยุดบ้าโวยวาย
โอ๊ย ปล่อยฉันจะพาฉันไปไหน ปล่อยฉัน
พอได้แล้วคุณ มานี่เดี๋ยวนี้เลยคุณ
ปล่อยฉันฉันจะไปหายายเข็มโอ๊ย
ผมทนไม่ไหวแล้วนะ คุณยอมรับความจริงได้แล้ว ไม่มีใครเสียสละและทุ่มเทให้กับเข็มหอมมากกว่าไอ้แดนอีกแล้ว ถ้ามันตายแทนน้องสาวคุณได้เนี่ยมันยอมตายไปแล้ว ไอ้แดน รักและห่วงเข็มหอมมากที่สุดมากกว่าตัวคุณอีก
พูดบ้าอะไรอะ
ถ้าคุณรักเข็มหอมจริงๆ คุณต้องดูออกสิ ไอ้แดนคือคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยน้องสาวคุณได้ แต่คุณมัวแต่หึงหวงบ้าบอจนไร้สติไง ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ น้องสาวของคุณเนี่ยจะตกอยู่ในความตายก็เพราะคุณไม่ใช่เพราะไอ้แดนหรอก ผมสมเพชคุณว่ะ ในอดีตชาติคุณ ก็ขัดขวางความรักคนอื่น ชาตินี้คุณก็ทำเหมือนเดิมอีกอะ เฮ้ยคุณขิม ตื่นตื่นได้แล้ว หลุดจากอดีตได้แล้ว แล้วดูคุณสิ ดูคุณสิ ชีวิตคุณเป็นยังไงคุณมีความสุขไหมผมถามจริงๆนะ คุณหลุดจากอดีตได้แล้ว
คิดว่าฉันอยากเป็นแบบนี้เหรอ รู้ไหม พี่ชายของฉันน่ะ มันทุกข์ทรมานแค่ไหน ที่ต้องเห็นยายเข็มมีความรักให้กับแดนธรรมอ่ะ ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้เลย ฉันพยายามที่จะไม่รักยายเข็ม แต่ฉันทำไม่ได้นะเข้าใจไหมฉันไม่มีวันทำได้อ่ะ รู้ไหมว่าฉันต้องต่อสู้กับใจตัวเองแค่ไหน ที่จะไม่ฆ่าแดนให้ตายไปจากโลกเนี้ย ฉันไม่อยากเกลียดเขาเลย แต่จะทำไม่ได้อะฉันผิดอะไรอะ ทำไมจะต้องมามีเวรกรรมแบบเนี้ย ฉันผิดอะไรได้ตอบฉันมา สิว่าฉันผิดอะไรอ่ะ ฉันไม่ได้อยากเป็นแบบนี้อ่ะ ทำไมฉันผิดอะไร
บัคกะบูอินเตอร์